วันนี้ครับมีข่าวเรื่องของปลาหมึกที่มีพิษแรงมากๆ ตกลงว่าพิษมันมาจากไหนกันแน่ มันคืออะไร ส่งผลเสียยังไง อันตรายยังไง จะสรุปให้ง่ายแล้วนะ กับผมพลจากช่อง SaySci เลยครับ เอาละครับ ข่าวบอกว่าปลาหมึกชนิดนี้เรียกว่าหมึกบลูริง บลูแปลว่าสีน้ำเงิน ริงแปลว่าวงแหวน แปลว่าปลาหมึกตัวนี้ครับ มีลักษณะเด่นของมันก็คือบนตัวมันเนี่ยจะมีวงแหวนสีน้ำเงินอยู่หลายๆจุดนั่นเองแหละครับ ซึ่งจากข่าวนะครับเขาบอกว่ามีการเอาไปย่างขาย และมันอันตรายมากๆ แต่ว่ามันอันตรายมาตั้งแต่มันอยู่ในทะเลแล้ว เพราะมันเป็นสัตว์ที่มีพิษที่แรงที่สุดในโลกชนิดหนึ่งเลยแหละครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้กัน YouTube บอกว่าคนที่ดูช่องผมเนี่ยติดตามผมน้อยมากๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วครับช่วยกันหน่อยนะครับ กดติดตามคลิกเดียวง่ายๆข้างล่างนะครับ หรือถ้าชอบจริงๆ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ กดเลย เอาล่ะ เรื่องของบลูริงนะฮะ หมึกบลูริงเนี่ยตรงนี้ครับมันมีพิษตั้งแต่อยู่ในทะเลแล้ว และพูดง่ายๆภาษาบ้านๆเลยคือมันกัดได้แหละครับผม จริงๆแล้วครับหมึกชนิดนี้เนี่ยใช้พิษในการที่จะล่าเหยื่อล่าอาหารนะครับ โดยส่วนใหญ่อาหารของมันเนี่ยก็จะเป็นปูกุ้งหรือปลาตัวเล็กตัวน้อยที่อยู่ในทะเลแหละครับ โดยมันจะเจาะเหยื่อของมันครับและพ่นพิษเข้าไป และพิษของมันทำให้เหยื่อเป็นอัมพาต แต่แน่นอนครับมนุษย์ถ้าลงทะเลก็มีโอกาสที่จะโดนหมึกบลูริงกัดเหมือนกัน พิษของมันครับชื่อว่าเตตราโดท็อกซิน หลายหลายคนจำชื่อนี้ได้ครับ เพราะว่าเป็นพิษตัวเดียวกันกับที่อยู่ในปลาปักเป้านั่นเองแหละครับ และพิษตัวนี้ครับมันเกิดจากตัวปลาหมึกเองหรือเปล่า จริงๆแล้วมันเกิดจากแบคทีเรียที่อยู่ในต่อมน้ำลายของปลาหมึกชนิดนี้ และพิษตัวนี้ครับมันร้ายแรงมากๆเลยแหละครับซึ่งมันแรงกว่าไซยาไนด์ยาพิษที่เรารู้จักว่ามันแรงมากๆเนี่ยเป็นพันเท่าเลยแหละครับ อย่างที่บอกครับมนุษย์ก็สามารถโดนหมึกบลูริงกัดได้เหมือนกัน และถ้าเราถูกมันกัดจะเป็นยังไงเลยครับ พิษตัวเทตราโดท็อกซินเนี่ยจะส่งผลกับระบบประสาทของร่างกายเราทำให้มันบล็อกการส่งสัญญาณประสาทในร่างกาย และทำให้กล้ามเนื้อเป็นอัมพาตคราวนี้มันอันตรายได้ยังไง เพราะว่ามันทำให้กล้ามเนื้อส่วนที่สำคัญกับการหายใจเป็นอัมพาตไปด้วย ทำให้หายใจไม่ได้ และถึงตายนะครับ ที่สำคัญไปกว่านั้น พิษตัวนี้ยังไม่มียาถอนพิษนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าอันตรายจริงๆ และตรงนี้ครับ การที่นำมันมาย่างเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้พิษหายไปไหนนะครับ มันไม่ใช่เชื้อโรคครับที่จะโดนความร้อนแล้วตาย แต่มันเป็นสารพิษที่อยู่ในปลาหมึกตัวนี้ และตรงนี้ครับข้อมูลเขาบอกว่าจะต้องใช้อุณหภูมิสูงถึง สองร้อย องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้นแล้วการนำมันไปย่างไม่ได้แปลว่าจะทำให้หมึกตัวนี้เนี่ยปลอดภัยได้ และถ้าหากว่ารับประทานไปมันก็ยังมีพิษอยู่ในร่างกายของมันอยู่ และมันเป็นอันตรายกับคนรับประทานนั่นเองเลยครับ แต่ทำความเข้าใจก่อนว่าหมึกตัวนี้เนี่ยไม่ได้แบบว่าเจอมนุษย์ปุ๊บวิ่งเข้ามาหาเราแล้วมากัดเราเลย ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เพราะว่า มันจะกัดเราก็ต่อเมื่อมันต้องการสู้นะฮะไม่ว่าจะมันจนมุมแล้วหรือว่าโดนจับไปเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทางที่ดีก็อย่าไปยุ่งกับมันค่อยๆหลบมันมานะฮะถอยออกจากมันดีกว่านะครับและถ้ารับประทานอาหารที่มีปลาหมึกเป็นส่วนประกอบก็ดูดีๆว่าจะต้องไม่มีวงแหวนสีน้ำเงินถ้ามีแล้วแล้วก็ อย่าทานนะครับคราวนี้คนที่โดนพิษของมันจะตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าถึงแม้ว่ามันจะถึงตายได้แต่ก็ยังมีโอกาสรอดนะฮะถ้าได้รับการรักษาโดยการรักษาเนี่ยก็คือจะใส่เครื่องช่วยหายใจนะฮะหลังจากนั้นแล้วก็ปล่อยให้ร่างกายเนี่ยมันกำจัดพิษด้วยตัวเองแหละครับผมภูมิคุ้มกันของเราก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันอันตรายมากๆจริงๆนะครับดูดีๆก่อนรับประทานและระวังอันตรายจากธรรมชาติตรงนี้ด้วยนะครับและนี่ก็คือเรื่องสรุปง่ายๆของหมึกบลูริงนะครับและสรุปให้เราได้รู้เลยว่าการที่เรารู้เรื่องวิทยาศาสตร์หรือแม้กระทั่งสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติเนี่ยก็ทำให้เรามีความปลอดภัยมากขึ้นและเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับปลอดภัยกับตัวเราเองและปลอดภัยกับคนอื่นด้วยโดยเฉพาะผู้ที่รับประทานอาหารตรงนี้ไปและนี่คือสิ่งสำคัญที่ผมพยายามจะพูดทุกคลิปเลยว่าเรื่องราววิทยาศาสตร์เนี่ยสำคัญนะครับครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับพวกเรากลมๆข้างล่างนี้เลยครับแล้วดูสองคลิปนี้ครับข้างบนเป็น playlist เรื่องราวทันกระแสจากช่องเราและข้างล่างเป็นคลิปที่ YouTube คิดว่าคุณควรดูจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมดูนะครับสำหรับวันนี้ผมพลจาก SaySci ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ